คืออยากทราบว่าผู้ชายกับผู้ชายเขามีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งเนี่ยความรู้สึกเขาจะเหมือนกับผู้ชายผู้หญิงไหมครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมันทำไมมันเกิดความคิดอันนี้ขึ้นมาได้อะ
สงสัยครับ
สงสัยเคยมีรู้จักจากเพื่อนๆที่เขาทำแบบนั้นบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่เคยเลยแต่อยากรู้นะว่าผู้ชายอ้าวนะครับขอบคุณครับ ผมพยายามมองหน้าห้องนี้ครับว่าชายชายทั้งหลายหล่อล่ำตั้มปึกกันหรือเปล่าหรือเป็นยังไง ที่จริงแล้วอย่างนี้ครับน้องเวลาเราพูดคำว่าอารมณ์เพศนึกออกไหมครับหรือความต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนั้นน่ะ ในธรรมชาติวิทยาหรือธรรมชาติทางเพศแล้วเขาไม่ได้บ่งบอกว่าจะต้องมีเพศสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม มีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันก็ได้มีเพศสัมพันธ์กับตัวเองก็ได้ มีเพศสัมพันธ์กับหมูหมากาไก่ก็ได้ถ้ามันยอม นะครับแต่ว่ามันก็มีเพศสัมพันธ์แบบปกติกับผิดปกตินะครับนึกออกไหมครับถ้าเพศสัมพันธ์เพื่อให้เกิดการเจริญพันธุ์ผู้ชายก็ต้องมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงถูกไหมครับ แต่ถ้าเพศสัมพันธ์เพื่อแสดงว่าเรารักกันเราอยากจะถ่ายทอดความรักผ่านการสัมผัสทางกายซึ่งแม้แสนจะลึกซึ้งซึ่งทุกคนใฝ่ฝันนี่แหละ นะครับอันนั้นก็ว่ากันไปเพราะนั้นชายกับชายเขาก็มีกันได้ถ้าเขาเกิดความรักกันแล้วเขาไม่ชอบเพศตรงข้ามเพราะเขาเป็นเพศทางเลือกใช่ไหมครับผู้หญิงกับผู้หญิงเหมือนกันบางครั้งก็มีความสัมพันธ์กันได้โดยที่ไม่ได้ต้องการผู้ชายเพราะฉะนั้นเพศสัมพันธ์ไม่ได้บ่งบอกว่าต้องเฉพาะเพศตรงข้าม เข้าใจนะครับ
Ba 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 da ba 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 da.